ครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ แกะหอยเพื่อต้องการปลุก ตื่นจากการจำศีลนะครับ ก็กระดาษทิชชู่แกะออกครับ ก็จะเห็นตัวหอยเสร็จแล้วก็จะเอามาเรียงวางไว้ ซึ่งในตรงนี้ก็จะมีน้ำเล็กน้อยครับ เอามาวางไว้ก็แกะจนเสร็จครับเหลืออีก3ตัว เราก็แกะเสร็จแล้วเราก็จะเอาหอยไปเรียงไว้ที่มีน้ำไม่เยอะครับนิดหน่อย แล้วเราก็จะมาพรมน้ำให้เขารู้สึกสดชื่น แล้วเขาก็จะตื่นจากการจำศีล เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเดินทางมาทางกล่องพัสดุก็คงน่าจะ เป็นการจำศีลมาระยะหนึ่ง ทีนี้ก็จะทำการปล่อยให้ฟื้นเพื่อที่จะเริ่มทำการลงในบ่อนะครับ แต่ต้องให้เขาฟื้นก่อน ครับ ก็จะเรียงไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะพรมน้ำใส่ตัวให้ถูกตัวเขาหน่อย นะครับ พรมน้ำให้ถูกตัวเหมือนเราเหมือนฝนตกนะครับทำเหมือนฝนตกถูกตัวเขาเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเปียกหรือฝนตกมานั่นเองครับ พูดง่ายๆว่าเราจะหลอกหอย ให้เขารู้ว่าเหมือนฝนตกเขาก็จะเริ่มออกทำมาหากินครับ เขาว่าใช้เวลาประมาณ 15-45 นาที หอยก็จะเริ่มเคลื่อนไหวนะครับ แล้วเวลานั้นเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะรอดหรือไม่รอดครับ